สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็จะมาแนะนำสินค้าตัวใหม่ของร้านนะครับ ก็คือเป็นมวลร้อนนะครับ ตัวนี้จะร้อนนะ ก็ ตัวนี้ก็เป็น ห้าร้อย นะครับ บรรจุด้วย ห้าร้อย มวนนั่นเองนะครับ ก็คือแบรนด์ Smokester นะครับผม ตัวนี้กำลังขายดีเลยนะครับ เป็น มีมวล เป็นมวลที่ ถือได้ว่าเป็นก้นกรองที่ดีที่สุดในตอนนี้เลยนะครับ ของ สิบห้า มิลนะ ก็ใครที่สนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อมากับทางร้านได้เลยนะครับ หรือว่าเดี๋ยวผมจะปักหมุดลิงก์ไว้ หรือว่าเบอร์โทรไว้ข้างล่างให้นะครับผม สำหรับใครที่ต้องการตัวนี้นะครับ ก็สามารถสั่งซื้อกันได้เลยนะครับ ต่อมาก็จะเป็นตัวนี้ครับ ก็คือเป็นเครื่องอัดนั่นเองนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องอัดที่ เป็นแบบทำมือนะครับทุกคน เป็นแบบแมนนวลนะ ไม่ใช่แบบไฟฟ้านะครับ ก็คือข้างในกล่องนะครับ ก็จะออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ ก็คือจะมีตัวนี้จะเป็นอุปกรณ์เอาไว้เปลี่ยนนะครับ ก็คือสามารถเปลี่ยนตรงนี้นะครับ ก็คือตรงนี้ครับ ตรงนี้นะ แล้วก็จะเป็นตรงนี้นะครับ ก็คือจะเป็นสองจุดที่สามารถเปลี่ยนได้นะครับ ก็คือแต่ไม่ได้เปลี่ยนง่ายนะครับ ก็คือใช้เป็นปีก็ ค่อยมาเปลี่ยนก็ได้นะครับ ตัวนี้ นะครับ ตัวนี้ก็คือทนมากๆนะครับ แล้วก็สามารถใช้ได้นานเลยนะครับ ตัวนี้นะ ก็คือของ Lollo นั่นเองนะครับผม ตัวนี้เป็นสินค้าขายดีของร้านเหมือนกันนะครับ แล้วใช้ดีมากๆนะครับ ซื้อครั้งเดียวคือคุ้มเลยนะครับ แทบไม่ได้เปลี่ยนอีกเลย ในกล่องก็จะมาบรรจุสองอย่างนี้นะครับ ก็คือสีนะครับ ก็คือ จะเป็นสุ่มนะครับในกล่องนะ ก็คือเราจะส่งไปแบบอาจจะได้จะมีสีเขียว สีเหลืองนะครับ แล้วก็แดงนะครับ แล้วก็น้ำเงินนะครับผม จะมีประมาณ สี่ถึงห้า สีนะ สำหรับสินค้าตัวนี้นะครับ ต่อไปนะครับที่จะให้ดูนะครับ เดี๋ยวจะมีสินค้าออกมาให้ดูเรื่อยๆนะครับ โอเค ต่อไปตัวนี้ก็จะเป็น ห้าร้อย มวนเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็เป็น ห้าร้อย เหมือนกันนะครับ ก็มวลแดงเหมือนกันนะทุกคน ตัวนี้ก็ เอ่อของคาเทลนั่นเองนะครับ ก็คือทุกคนรู้กันดีอยู่แล้วนะครับ สำหรับใครที่เคยสั่งกับทางร้านนะครับ ตัวนี้ก็ขายดีที่สุดเลยนะครับ สินค้าต่อมานะครับ ก็คือ ฟุตต้านั่นเองนะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบเม็ดบีบนะทุกคนของร้านเลยนะครับ ตัวนี้ก็ใครชอบกลิ่นผลไม้นะครับ แล้วก็มีความเย็นด้วยก็สามารถมาลองตัวนี้ได้นะครับ ก็คือหนึ่งกล่องนะครับ จะบรรจุ หนึ่งร้อย มวนนะครับ หนึ่งร้อย ชิ้นทุกอันเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะปัก เอ่อ เบอร์โทรแล้วก็ลิงก์สั่งซื้อนะครับ ไว้ข้างล่างให้นะครับ